ฉาบดิน ก่อดิน เสร็จแล้วฉาบปูน เอาปูนฉาบปิดเลย ดินจะได้ไม่แตก ดินส่วนผสมของไม้อัด ผงไม้อัด แล้วก็ ขี้เถ้า แล้วก็ยังมีผสม ปูนซีเมนต์ ปูนหนึ่งถัง ถังถังเล็กอะนะ ก็ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สามกะลา กะลาน้อยๆ ก็ฉาบ ฉาบเรียบร้อย เหลือข้างหลังนี้อีกหน่อยนึง กำลังผสมปูนอยู่ ปูนอีกหนึ่งถัง เดี๋ยวฉาบให้หมด ข้างล่างแห้งๆนี่ก็เดี๋ยวก็ฉาบด้วย ฉาบให้หมดเลย จะได้แข็งแรง อันนี้คือหัวเตาซุปเปอร์ซัน เตาเผาถ่าน ซึ่ง บนหัวเนี่ย ที่โค้งๆเนี่ยก็คือว่า อันนี้คือหัวเตาซุปเปอร์ซัน โค้งๆเนี่ยเรากำลังทำ เพื่อ เก็บควัน ควันที่มันไฟมันลุกอยู่นี้เนี่ยมันจะมีควันด้วยแล้ว ความร้อนด้วย มันจะวิ่งเข้าท่ออีกทีนึง แล้วกลับกลับลงมา กลับลงมามาผ่านน้ำ พอผ่านน้ำแล้วก็ เข้าไปในเตากันเป็นน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้บ่อมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ควันควันที่เกินผ่านผ่านน้ำแล้วควันที่เกินก็วิ่งกลับไปไปข้างหลังนู่น โค้งยาวเลย แล้วก็มาลงเข้าเตา ที่จริงไม่ต้องโค้งยาวมากเท่านี้ก็ได้ก็แต่อรวมเพราะว่าไอ้ท่อ ท่อ ท่อของเตาอะท่อของควันกลับอะมันอยู่ตรงนี้ เอามารวมเป็นท่อเดียว ควันที่วนกลับเข้าเตาอะ ที่กะลาปิดอยู่เนี่ย มันจะจะพ่นพ่นขึ้นมารวมทุกท่อแล้วจะจะพ่นเข้ามาเผาใหม่ กลับเข้ามาเผาใหม่ตรงนั้น นะแล้วส่วนน้ำส้มควันไม้ ถังนอกที่จริงตรงนี้ ออลองลองใส่กระป๋องตรงนี้นะควันมันก็ออกด้วย ก็เลยไม่ลองแล้ว เอามาเข้าถังเรียบร้อย ฉาบปูนนะต่อไปก็คือฉาบปูนตรงนี้ให้ให้เป็นถังซีเมนต์เลย แล้วก็ฝานี่ปิดเปิดได้แต่เอาดินยาเอา ดินยาข้างบนหน่อยนึง ยานี่คือกันไม่ให้ควันออก น้ำส้มควันไม้ก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ ควันก็จะถูกวิ่งที่เกินก็จะวิ่งเข้าเตาไปเหมือนเดิม ไม่ไม่ให้ควันออกมาเพ่นพ่าน นะ พอมีระบบวนควันนะเยอะ ว่าใช้ท่อไม้ไม้ไผ่วนไปวนมา คือ ให้มันเดินทางเยอะๆหน่อย เพื่อ จะได้น้ำส้มควันไม้เยอะๆยิ่งเดินคดไปคดมางอไปงอมาหลายๆครั้ง ก็จะเกิดน้ำส้มควันไม้เยอะขึ้น ไอ้ที่งอไปงอมาข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้ผ่านน้ำ พอใช้ปูนฉาบไม้ไผ่เฉยๆ ฉาบไปฉาบมา จริงๆถ้าเป็นท่อเหล็กทั้งหมดเนี่ยมันจะได้น้ำส้มควันไม้เยอะมาก ก็อีกเตาหนึ่งแหละเดี๋ยวทำอีกเตาหนึ่งซึ่งใหญ่กว่านี้ แล้วก็จะเป็นท่อเหล็กอย่างเดียวเลยต่อไปอะ ท่อเหล็กแล้วก็ผ่านน้ำอย่างเดียว เพื่อให้เกิดน้ำส้มควันไม้ ไม่ให้ไม่หายเลย ควันไม่ให้ออกหายเลย แล้วก็ความร้อนก็ไม่ให้หายด้วยความร้อนนี่ก็จะใช้ขวด เตาใช้ขวด แล้วก็กระเบื้องเซรามิก เพื่อ สะท้อนความร้อนเข้าไปในเตา ไม่ให้ให้ความร้อนออกมาข้างนอก มีประตูปิดเปิดสองบานสำหรับคนเข้าไป เข้าไปในเตาเอาไปเลี้ยงฟืน ท่อใจกลางเตาเนี่ย มันยังใหญ่ก็คือต่อไปก็จะทำให้มันเล็กกว่านี้ ถ้ามันพังแล้วก็ทำเล็กกว่านี้ เนี่ย ท่อไม่ต้องให้มันใหญ่ขนาดนี้หรอกมันใหญ่ไปหน่อยมันก็เกะกะเปลืองเนื้อที่ นะแทนที่จะได้ได้ถ่านเยอะขึ้นไงเลี้ยงไม้แล้วก็น้อย อืมพอดูแล้วการเผาไหม้ การใช้ความร้อนเราใส่ฟืนลงไปไม่ต้องมาก ให้มันเกิดความร้อนสำคัญก็คือเดี๋ยวต้องเพิ่ม อากาศเข้าไปเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ที่อยู่ใจกลางเตาเนี่ยให้เยอะกว่านี้